สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งยิ่งยวดที่ได้เจอกับพี่กิ๊กครับพี่กิ๊กกินอะไรดีวะ
หรือรู้จักกันในนามอารยา พูดว่ากิ๊กอาจจะงง
โอเคกิ๊กอารยาครับผมมือฮะ
สวัสดีค่ะฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆ Bill Prapat ด้วยนะคะ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วจริงๆผมตามพี่กิ๊กเยอะมากพอพี่กิ๊กไปกินร้านไหนก็ดูอร่อยไปหมดเลย
<laughs> ฝากเนื้อฝากตัว ขอบคุณค่ะ
ลักษณะการกินที่อร่อยแบบนี้คือมันมาตั้งแต่เด็กๆเลยไหมพี่หรือว่า
ใช่คือจริงๆแล้วอ่ะเพจอ่ะมันเริ่มต้นนะคือกิ๊กก็ทำงานประจำแล้วก็รู้สึกว่าทุกๆเที่ยงอ่ะมันจะมีความรู้สึกว่าแบบวันนี้กินอะไรดีวะแล้วตอนนั้นกิ๊กก็เลยรู้สึกว่ามันต้องมีคนนึกเหมือนเราอ่ะซึ่งยุคนั้นอ่ะมันเป็นยุคที่คนอ่ะอยู่ในพันทิปกันอยู่ตอนนั้นเริ่มต้นจากพันทิปแล้วเราก็ยังตั้งหลักตัวเองไม่ได้เว้ยถ้าย้อนถึงตอนนั้นเลยนะคนในพันทิปมันจะมีความแบบสวัสดีครับวันนี้ผมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะค่อนข้างขัดกับตัวเรามากๆจะทำยังไงดีว่ามันไม่ใช่ก็เลยทำเพจขึ้นมา
เป็น Facebook
ใช่ Facebook เริ่มคิดว่าคนน่าจะรู้สึกเหมือนเรา ก็เลยทำเพจขึ้นมาว่าวันนี้กินอะไรดีวะ
จำได้ไหมว่าร้านแรกที่ลงเพจใน Facebook คือ
โรตี
เฮ้ย
เป็นโรตีแบบโรตีข้างทางอะสุ่มๆ random random ลงอะไรเงี้ย ตอนแรกที่กิ๊กทำนะ มันก็เป็น feel แบบสวัสดีครับของคนในพันทิปนั่นแหละ แล้วมันเงียบเว้ย แล้วคนที่มาคอมเมนต์อะมันมีแต่เพื่อนเรา แล้วพอมันมีแต่เพื่อนเราเราก็แบบสนุกนะ ก็จะพิมพ์นั่นนู่นนี่ แล้วมันก็ run ยาวไปเรื่อยเราก็เลยรู้สึกว่าเออก็พิมพ์เหมือนให้มันคุยกับเพื่อนว่ะ ก็เลยเปลี่ยน
ก็จะไม่สวัสดีครับอีกต่อไป
ไม่ไอ้เหี้ยวันนี้แดกเหี้ยนี่อร่อยชิบหายเลยอะไรอย่างเงี้ยอะไรทำนองนั้น
แต่จุดที่พลิกที่สุดเลยคือทำรีวว่ะพี่
ใช่มาทำวิดีโอสั้น
ใน TikTok และใน IG
ใช่ใช่
ซึ่งแบบพลิกสุดๆเพราะว่าคนตามเยอะขึ้น อะไรเข้าถึงได้ง่ายด้วย
ใช่
สำเนียงและ voice over
เออใช่ใช่
เลยมีคำถามมาฝากครับไอ้ voice over ที่สวยสวยเก๋ขนาดนี้คือทำยังไงมันถึงได้แบบนั้นมา
อันดับหนึ่งก็คือต้องเครียดก่อนร้องไห้กับมันก่อน <laughs> วิวเบื้องหลังคือมันแบบมันค่อนข้างเครียดสนุกด้วยแต่บางทีมันก็จะรู้สึกว่าเอาแล้วเอ้ยอันนี้มันต่างกันยังไงนะมันจะต้องต่างกับเพื่อนได้ให้ได้ยังไงเนี่ยทำยังไงให้มันรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบอันนี้มันอร่อยจุกๆอ่ะ
แต่พี่ที่เราเป็นแนวแบบอะไรเอาคำอะไรมาก็ไม่รู้แบบแปลกๆแต่มันน่าสนใจมาก
เราก็เลยใช้ภาษาที่เราคุยกับเพื่อนนี่แหละเอามาใช้ในการบิดคำ
ๆครับ
voice over คำ
จนกลายเป็นอะไรที่แบบเจ๋งมากๆยังจำได้ไหมครับว่าคลิปไหนที่เป็นคลิปที่สร้างให้แบบบูม
โอ้จริงๆอ่ะกิ๊กทำมาเรื่อยๆเว้ยตอนที่เอาตัวเองออกมาทำ TikTok อ่ะถ้านับถึงตรงเนี้ยก็2 ปีแล้วนะแต่ว่าถ้าบูมจริงๆอ่ะน่าจะเป็นข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดงร้านอะไรพี่
ร้านนครสนุกที่คลองถมคือมันเป็นข้าวหมูแดงที่ราดน้ำแบบฉ่ำมันเกินฉ่ำอ่ะมันเหมือนน้ำท่วมอ่ะคือข้าวหมูแดงปกติอ่ะมันจะเป็น
นครสนุก
feel แบบราดแบบพอแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำ
กรุบกริบกรุบกริบ
เล็กๆน้อยๆแต่อันนี้มันจะมีเหมือนเป็น feel แบบ
ไปเรื่อยๆ
ข้าวต้ม เป็น feel ข้าวต้มอีกนิดนึงคือซุปแล้วอ่ะซุป
<laughs> ซุปหมูแดงหมูกรอบ
ซุปข้าวหมูแดงแล้วเราก็บรรยายตามความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าไอ้ที่นี่มันคือซุปข้าวหมูแดงมันไม่ใช่ข้าวหมูแดงอันนั้นแหละคลิปนั้นแหละ10 ล้านวิว
10 ล้าน
ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้10 ล้านมันง่ายขนาดนั้นไหมพี่
ยากนะทุกวันนี้แสนวิวด้วยยกมือไหว้นะยกมือไหว้โทรศัพท์ทุกวันเลย สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะปริทึม
พอพูดถึงการกินครับจริงๆเวลาเราได้คุยกับแบบบล็อกเกอร์ที่ชอบกินเป็น
อืม
food blogger เนี่ยเขาจะมีปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมเจอมาตลอดเลยก็เรื่องสุขภาพอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งด้วยไหมครับที่พี่กิ๊กเริ่มออกกำลังกายด้วยปะ
อืมอืม อืม ถูกคือเมื่อก่อนอ่ะคือต้องบอกว่ากิ๊กอ่ะอ้วนมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาในการใช้ชีวิตจนมีวันหนึ่งเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยอ่ะมันเดินขึ้นบันไดแล้วมันเหนื่อยผิดปกติวะก็เลยเริ่มลดน้ำหนักเริ่มดูการกินตัวเองแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ maintain ยากหน่อยตรงที่ว่าเราต้องกินทุกวันเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เราต้องออกไปหาคอนเทนต์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ในขอบเขตที่อ่ะต้องกินแหละยังไงก็ต้องกินแต่ก็กินในปริมาณที่มันพอดีจากที่เมื่อก่อนก็คือโรตี5แผ่นเดี๋ยวนี้
อืม ทุกวันนี้เป็น10แผ่น
ถูก
<laughs> ก็คือลดลงแต่ก่อนถ้าเกิดแบบทางร้านให้มาเต็มโต๊ะก็จะเริ่มเลือกกินแหละนิดนึงใช่ไหม
เออใช่ อืม ใช่ใช่ใช่ถูกต้องเราก็จะเลิกกินให้มันรู้สึกว่าอ่ะอันเนี้ยรสชาติเป็นยังไงแล้วเราจะเอาไปทำการบ้านต่อว่าเราจะต่อยอดมันเรื่องนี้ยังไง
ก็คือเน้นหลักคือหาจุดที่แตกต่างจากร้านอื่นๆมาเล่าให้คนฟังมีคำถามอย่างหนึงที่หลายๆคนน่าจะเป็น
อืม
food blogger โดนทุกครั้งครับก็คือเราถ้าร้านมันไม่อร่อยอะทำไง
อืมอืมอืม ถ้าร้านไม่อร่อยมันมีนี่เว้ยหนึ่งไม่ลงใช่
ก็คือตัดไปเลย
เพราะเราไม่สามารถไปพูดได้ว่าเฮ้ยมันไม่อร่อย
อ่าใช่ใช่ใช่
มันมีผลกระทบเนาะ
อย่างน้อยๆคือเราบอกกับร้านดีกว่า
ถูกซึ่งกิ๊กก็
อืม
feedback เขาตรงๆบางทีถ้าเป็นร้านที่เหมือนแบบเราเคยกินแล้วเรารู้สึกว่ารสชาติมันเปลี่ยนไปเราก็บอกเขาตรงๆเลยว่าเอ้ยพี่มันเกิดอะไรขึ้นเปล่า
มันเค็มไปมันหวานไปอะไรอย่างเงี้ยก็บอกตรงๆไปเลย
อืม อันที่สองก็คือถ้ามันสมมติว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆคือแต่ละร้านอ่ะมันจะต้องมีจุดเด่นของตัวเองเมนูนี้มันอาจจะไม่อร่อยแต่มันมีอย่างอื่นที่มันแบบมันดี
ก็คือเลือกพูดอีกเมนูที่มันอร่อยในมุมมองเรา
ใช่แล้วก็อีกเรื่องนึงที่กิ๊กรู้สึกนะความอร่อยมันปัจเจกมากเลยอยู่ดีเนี่ย
อ่าใช่ใช่บางคนชอบเค็มเราอาจจะไม่เป็นคนเดียวที่ไม่ชอบเค็มก็เป็นไปได้
อืม ถูก ก็ต้องไปลองดูอาจจะชอบเธอก็ได้
เอ้ยเออก็จริงครับมาถึงเรื่องของการออกกำลังกายผมถามนิดเดียวว่าถ้าใครก็ตามที่กินเยอะแบบพี่กิ๊กอะออกกำลังกายอะไรดีที่ช่วยแน่นอน
อะไรอย่างเงี้ย ทำนองนั้น ถ้าเอาง่ายเลยนะเดินให้ครบ10,000พอ
เริ่มต้นง่ายๆด้วยการเดินนะครับ
ใช่ๆเราไม่จำเป็นจะต้องแบบไปสมัครฟิตเนสไปถอย Apple Watch ไปถอย Smart Watch อะไรมาคือลองดูในต่อวันอะขยับตัวให้มากขึ้นแค่นี้พอเลยรู้ว่าเมื่อก่อนกิ๊กอะเป็นประเภทขึ้นลิฟต์แต่ตั้งแต่หันมาแบบพยายามดูแลตัวเองขึ้นบันไดเลื่อนอย่างเงี้ยไม่ขึ้นนะ
เดินบันได
เดินบันได MRT BTS เดินบันไดหมด
เราบอกคุณกิ๊กว่าคุณกิ๊กอยู่สยามเรานัดที่สามย่านคือคุณกิ๊กเดินมา
อืม อืม ใช่ถูกต้องเดินมา
จริงจริง
หลอกเอง <laughs> เหงื่อเปียกหลัง <laughs> เดินมาแต่เดินมาจาก BTS
อ๋อโอเคโอ้ตกใจเลยเนี่ยนั่นมันเรื่องจริงอะแต่ก็คือให้ขยับให้เยอะขึ้น
ใช่ใช่แค่นี้อะเริ่มง่ายๆก่อนจริงให้พูดแบบเป็นการเป็นงานนะกิน80เรื่องการออกหรือว่าการแบบใช้ชีวิต20
ก็คือทำ20ให้เต็มที่แล้วเดี๋ยว80เดี๋ยวค่อยมาบวกลบคูณหารเอาเองว่าแต่ละวีคเรากินเยอะน้อยแค่ไหน
ใช่ หนึ่งเลยกิ๊กไม่อยากให้หักคือ
เดี๋ยวโหย
ใช่มันจะมีความแบบตะบะแตกทีก็ลุย เออก็ get ว่า
รู้แล้วชิบหายเลยนะ
ใช่แค่ลดลงพอสมมติว่ากินชาไข่มุกวันละ5แก้วเราก็อาจจะเหลือสักแบบ2แก้ว
ก็คืออย่างน้อยได้กินของที่ยังอร่อยอยู่
ใช่แล้วเราค่อยลดสักพักหนึ่งมันก็จะลดไปอีก
เคยกินมื้อที่เยอะที่สุดในชีวิตต่อหนึ่งวันครับกี่มื้อพี่
สี่มื้อแล้วเป็นสี่มื้อแบบบุฟเฟ่ต์ ขาเสิร์ฟเก่งเลยคุณกิ๊กคะอันนี้ค่ะคุณอารยาอันนี้ค่ะได้ค่ะ
บุฟเฟ่สี่มื้อ
บุฟ สี่มื้อชาบูนานาชาติปิ้งย่างนี่ก็ต้องกินแต่ว่าเราก็เลือกกินบุฟเฟ่ต์มันมาเยอะแล้วมันมาหลายอย่างเพราะฉะนั้นเราก็เลือกกินแบบเฮ้ยเรามองแล้วอันนี้เราชอบเราก็กินหรือว่าบางอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันแตกต่าง
อ่ะ อีกร้านหนึ่งไม่มี ก็เลือกกินอันนั้นแทน
ใช่ ใช่ก็วน
พอผอมลงพอออกกำลังกายดีขึ้นก็เลยวิ่งเข้าสู่ทางแฟชั่นฮะ
ๆอืม อืมอืมอืม
ความเป็นจริงแล้วคือเราเจอกันในโซเชียลเนี่ยก็คือผมตามพี่กิ๊กแหละและดีเอ็นคือเราก็ไปเจอกันที่ร้านเด็ดเด็กครัม
อืม อืม อืมใช่มันก็จะมีความแบบเราก็จะแบบ
มันต้องสะบัดบ๊อบนิดนึง
<laughs> มันก็นิดนึงคือพอเราเริ่มหาซื้อเสื้อผ้าง่ายอ่ะเมื่อก่อนเราจะเป็นแฟนคลับร้าน Export Shop
โอ้ใช่
get
XXL Triple XL
ใช่คือคนที่มันแบบน้ำหนักเยอะอย่างเราเมื่อก่อนอ่ะตัวเลือกมันน้อย
ก็คือเซ็นทรัลปิ่นเกล้าฝั่งธนไป
ถูกต้องถูกต้องครั้งแรกอ่ะที่เดินเข้า Zara แล้วรู้สึกว่าใส่ไซส์ L ได้คือแบบจับไอ้ไม้แขวนเสื้อแล้วแบบเธอฉันใส่ไซส์ L ได้อ่ะอะไรอย่างเงี้ย get ป่ะเลย
เอาแล้วเริ่มต้นไปแต่งแบบแนว sartorial มากขึ้นได้ยังไงพี่
อือฮึก็ดูจากใน IG เนี่ยแหละก็เห็นเหมือนแบบเพื่อนๆหลายๆคนที่เขาแต่งตัวแล้วเรารู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไร
อืมอืมอืม
timeless หรอ
อืมคลาสสิกหน่อย
เออเออมันคลาสสิกคือมันไม่ฉูดฉาดแล้วมัน match อะไรกับอันนั้นมา match กับอันเนี้ยมันง่ายแล้วการลงทุนอ่ะเมื่อก่อนกิ๊กเป็นเหมือนคนทั่วไปรู้สึกว่าการซื้อรองเท้าราคา30,000 40,000อุ๊ยแพงจังเออมันไม่ใช่
คือเงินเดือนทั้งเดือนเลยนะ
ใช่ไม่ใช่ทุกคนที่จะ spend ได้แต่พอเราซื้อปั๊บอะเราเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยมันใส่ทุกโอกาสแล้วใส่ได้นานด้วยอันนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเออถูกทางแล้ว
ไม่ขิงนะแต่วันนี้ใส่เหมือนกันด้วยนะสตีฟโมโน
ไอ้ เรามันคน
ไม่เกี่ยวกันเกี่ยวกัน
คนซิกคน cool เหมือนกันจ้ะ <laughs> กล้าพูดเหรอ
เพราะฉะนั้นวิธีการแต่งตัวก็เปลี่ยนตามสัดส่วนตัวที่เราเปลี่ยนไป
ใช่ อืม ใช
ต่อนนี้มีอะไรที่สนใจเป็นพิเศษในการแต่งตัวช่วงนี้ไหมครับ
เมื่อก่อนค่อนข้างที่เป็นคนไม่กล้าใส่แจ็คเก็ตรู้สึกว่าหลายๆคนเป็นไหมแบบ
เป็นแหละเพราะว่าจะโดนคำถามเดียวว่าแบบไปงานแต่งหรอ
อืม
มีงานอะไรไปหรือเปล่า
ใช่
อากาศร้อนไหม
เรื่องกูค่ะ
เออ <laughs> จริงๆผมอยากบอกทุกคนว่าแต่งไปนะครับถ้าเรามั่นใจทุกอย่างมันก็ดีดูดีขึ้นทันที
อืม เออไม่ค่อยกล้าใส่แจ็คเก็ตแต่ช่วงเนี้ยเหมือนพยายามมองหาแจ็คเก็ตตัวใหม่อยู่อืมใช่ใช่ใช่
ก็มีหลากหลายร้านณปัจจุบันให้เลือกซื้อนะครับมาถึงขมวดสุดท้ายดีกว่าที่อยากมาคุยตั้งแต่แรกเลยพี่กิ๊กเขาไปญี่ปุ่นมาผมเองฝากซื้อด้วยนะ
ใช่ อืม อืม
<laughs> อันนี้คือเรานัดกันว่าจะให้กันมากี่เดือนแล้วนะพี่
อย่าไปพูด ฉันไปญี่ปุ่นช่วงสปริงใช่ไหมช่วงแบบว่าไม่ใช่ช่วง cherry blossom อะช่วงเดือนสาม
ก่อนหน้าร้อนอ่ะ ประมาณนี่เราเพิ่งมาให้กันครับประมาณเดือน6ครับ
ก็ เกือบบูดอะค่ะเกือบบูด
<laughs> ทริปนั้นที่ผมเห็นพี่กิ๊กไปญี่ปุ่นครับผมก็เลยคิดว่าพี่กิ๊กต้องไปกินเยอะแน่นอน
อืม อืมอืม
ผมเชื่อว่าปลายปีนี้ทุกคนน่าจะได้ไปญี่ปุ่นแน่ๆ
อืมอืม
อยากถามพี่กิ๊กว่ามีสัก5ร้านไหมมาแนะนำ
อ่า โอเค
พี่กิ๊กไปโตเกียวถูกปะ
ใช่ไปโตเกียวเกียว
มี 5ร้านไหมครับแนะนำผู้ชายอย่างเราๆที่ดูกันอยู่
ผู้ชายน่าจะชอบกินเนื้อแน่เลยใช่ไหม
โอ้แน่นอนแน่นอนเริ่มต้นมาต้องเนื้อแล้ว
ถ้าเนื้อกิ๊กว่าง่ายๆแล้วโซเชียลเยอะจัมโบ้
จัมโบ้
จัมโบ้ยากินิกุจองไปด้วยนะอย่าลืมจองเป็นร้านเนื้อจริงๆเดือนสองเดือนก็ได้นะอันนี้ไม่นานนะสำหรับญี่ปุ่นอ่ะเดือนสองเดือน
ล่วงหน้านานเท่าไหร่ครับ โอเค
เออเออ
จัมโบ้มีอะไรดีครับพี่อะไรที่อร่อยแล้วควรสั่ง
เนื้อแต่ว่าเนื้อแล้วแต่ว่าคุณอะชอบ part แบบไหนส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรงแบบที่เขาเอาเนื้อแล้วก็กินกับไข่
กินกับทามาโกะ
เออ
อันนี้ก็จะเป็นปิ้งย่างอย่างแรกร้านแรกที่พี่กิ๊กแนะนำนะครับพี่กิ๊กอารยาแนะนำ
อืมใช่ แล้วก็อีกอันนึงชื่อร้านอะไรนะ
อันนี้ร้านที่2นะ
ร้านที่สองเอาอันนี้ก่อนอันนี้จำชื่อได้กินซ่า 3H เป็นแซนด์วิชทอดและสิ่งที่น่าสนใจก็คือปกติแซนด์วิชทอดอ่ะเราจะเห็นแค่หน้าหวานเนาะเป็นแบบวิปครีมเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นหน้าแบบยากิโซบะแป้งผสมแป้ง
เรียกว่า carb day carb day เดินมาเยอะเราต้องกินแป้งอัดเข้าไป
เติมหน่อยแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือกิ๊กรู้สึกว่าข้าวทอดไม่อมน้ำมันแล้ว
โอ้
texture มันซับซ้อนมากมันกรอบมันนุ่มเลือกเอาเลยว่าชอบไส้ประมาณไหนไส้เยอะมากเลือก
ก็คือมีให้เลือกหลากหลายมากๆแต่แนะนำคือยากิโซบะ
ใช่ใช่ ใช่ยากิโซบะแล้วก็ถ้ากินแกงกะหรี่แกงกะหรี่ก็อร่อยค่ะอุ้ยอันนี้ก็อร่อยเป็นไส้สลัดไข่
ผมว่าถ้าพูดไปเรื่อยๆนะมันจะเริ่มมาเรื่อยๆแล้วอันนี้ก็อร่อยอันนั้นก็อร่อย
<laughs> ใช่
ผมว่ามันจะไม่จบ5ร้านเชื่อผมอันนี้ร้านที่2ครับคือแซนด์วิชทอดมีร้านที่3ไหมพี่
อืมอืมอืม อ่าฮะ ร้านนี้ก็โอเคนะกิ๊กว่าคนน่าจะเห็นในโซเชียลเยอะมันเป็นร้านคากิโกริที่ชื่ออะไรนะอันนี้ก็ต้องจองเหมือนกันคือตอนนั้นอะอยากไปเพราะว่าน้ำแข็งใส่ถ้วยละ700อะชื่อน้ำแข็งใส่เนี่ยแพงจังวะอะไรเงี้ย <laughs> เอออยากรู้ว่ามันยังไงแต่ว่าเชฟเขาจะมีเทคนิคแต่ละ
<laughs> อยากไปลองให้มันรู้
season ก็จะมีหน้าไม่เหมือนกัน
มันเป็นอันเดียวกันกับที่มาเปิดที่เวลาปะก็คือร้านเดียวกันแหละแต่ว่าถ้าอยากไปกิน
ถูก ใช่ใช่ถูก
original จริงๆต้องบินไปที่โตเกียว
ถูกถูก
โอ
มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เป็นเหมือนขนมปังหรือพุดดิ้งอะไรสักอย่างว่าอันนั้นก็ต้องสั่ง
้ มันเริ่มมาเรื่อยๆแล้ว
เอาแล้วมันไม่หยุด
อันนี้ร้านที่3นะครับก็เป็นของหวานแล้วร้านที่4อ่ะพี่
เออ ซูชิไงขาดไม่ได้
มันต้องซูชิมันต้องซูชิมีร้านไหนที่แบบต้องไปไหมอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
must เลย
ซูชิอ๋อจริงๆตอนนั้นกิ๊กอะเดินเข้า random เว้ยแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยอยู่ที่กินซ่าอยู่ชั้นใต้ดินเลยเป็นซูชิ
ครับ
stand
ก็คือยืนกินกันนั่นแหละ
ยืนกินเร็วๆง่ายๆแต่รู้สึกว่าเออคุณภาพมันฝากท้องได้พวกโปรตีนอย่างเนื้อปลาส่วนใหญ่ที่ร้านเนี้ยจะมาจากฮอกไกโด
อร่อยแน่นอน
ใช่วันนั้นกินแบบระห่ำเลยเพิ่งลงจากเครื่องแล้วก็กินกินเยอะมากประมาณ2,000 บาทไทยมีเบียร์ด้วยนะ
เฮ้ยโอเควิ่งมีเบียร์ด้วยว่ะ
ใช่ใช่ฉันจำชื่อร้านไม่ได้นะเธออย่ามาหวังว่าแบบคำพูดที่จะออกมาจากปากฉันชื่อมันยากเดี๋ยวส่งให้
เดี๋ยวนี้ได้เรามีฟุตขอฟุตด้วยนะครับร้านต่อไปครับร้านสุดท้ายร้านที่5คือเรามีเนื้อเรามีแซนด์วิชเรามีของหวานแล้วเรามีซูชิแล้วอันที่5อะไรดีพี่
<laughs> อืมอืม อืม อุ๊ยอันนี้ก็เลิศนะเป็น
กูว่ามาแล้ว6
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเทมปุระโอมากาเสะอันนี้ชื่อจำชื่อร้านไม่ได้อีกแล้วอ่ะอันนี้ก็ต้องจองเดี๋ยวขึ้นให้ขอโทษจริงๆนะอย่าคาดหวังอะไรกับฉัน
ขึ้น อันนี้คือจองล่วงหน้าอีก2 เดือน
ใช่ใช่ใช่สิ่งที่มันดีก็คือเราจะได้กินหลากหลายอ่ะกุ้งเขามันอร่อยมากวันนั้นที่กิ๊กได้กินนะมันไม่เหมือนเทมปุระที่เคยกินที่ประเทศเราเลยตัวเนื้อกุ้งเองอ่ะมันหวานมากแล้วเราไม่เคยคิดเลยว่าเทมปุระนอกจากกุ้งอ่ะพอมันเอาไปชุบอย่างอื่นแล้วมันจะอร่อยผักยังอร่อยเลยอ่ะกิ๊กอ่ะไม่เคยไปใช่ไหมห้ามถ่ายคือถ่ายได้ถ่ายบนแบบพื้นที่ตัวเองได้แต่ห้ามถ่ายติดเชฟ
อืม อืม โอ้น่าสนใจ ถ่ายเฉพาะของเรา เด็ดขาด
เด็ดขาดเป็นมิชลินหนึ่งดาว
แปลว่าอย่างนี้ต้องไม่จอง2 เดือนแล้วเดี๋ยวพี่ต้องจองล่วงหน้านานกว่านั้นดิ
อุ้ย แต่ตอนนั้นกิ๊กจองล่วงหน้าแค่เดือนเดียวเองนะ
แปลว่าจริงๆแล้วรอบนี้ที่ไปคือพี่กิ๊กทำล่วงหน้านานมากเลยดิ
ใช่ก็ plan ไว้คือเหมือนบางร้านอ่ะมันก็จะเป็นร้านที่เก็บตกว่าแบบครั้งที่แล้วไปเราไม่ได้กิน
แต่ต้องจองล่วงหน้ากันหมดก็คือจองไว้ก่อนล่วงหน้าก่อนที่จะบินไป
ช่องคุณมีคนชอบกินกาแฟไหม
แน่นอน
Coffee ไมมิยะค่ะเลิศสุดๆ
นี่เป็นร้านที่2นะครับที่จำชื่อได้
กิ๊กว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นตามโซเชียลเล็กๆมืดๆดำๆแล้วเหมือนคนที่เขาคอยแนะนำเราเขาจะถามเราเลยว่าเราอยากกินประมาณไหนยังไง
ก็คือ super specialty
อันเนี้ยจะเป็นโอมากาเสะจริง
จริงเหรอไม่มีอะไรให้เลือกให้คุยกับบาริสต้าอย่างเดียว
เขาจะมาเป็นคอร์ส
ไม่มีแก้วเดียว
ใช่มีประมาณ 4-5 แก้ว
ต้องจองอีกไหมเนี่ย
จองต้องจองอันนี้ต้องจองอันเนี้ยครั้งที่แล้วไปแล้วจองไม่ทันเสียใจมาก
ต้องจองล่วงหน้า1 เดือน
ใช่ประมาณนั้น
แปลว่าพี่กิ๊กคือแบบทำ plan ทุกอย่างไว้ล่วงหน้าเราต้องไปร้านนี้เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
แล้วก็เหมือนแบบเราอะพูดกับตัวเองแล้วว่าฉันจะไม่ทำคอนเทนต์ฉันจะไปพักผ่อนไม่จริง <laughs> ขายฉ่ำเลย
แปลว่าฟุตนี่อย่างเยอะ
เออ พูดเยอะเลยแล้วไหนบอกไม่ทำ
ประมาณนี้สำหรับพี่กิ๊กครับต้องขอบคุณมากๆสำหรับการสละเวลามาคุยกันในวันนี้นะครับใครยังไม่ตามผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักพี่กิ๊กอารยาอยู่แล้ว
ฝากไว้ด้วยค่ะ
ก็กินอะไรดีวะนะครับเดี๋ยวขึ้นมาข้างล่างนะครับมีอะไรอยากฝากเพิ่มเติมไหมฮะกับคนที่ดูช่อง
จริงๆอ่ะเราอ่ะเข้ามาเสพคอนเทนต์ฝั่งคุณเยอะเพราะเรารู้สึกว่ามันทำให้คือพอเราแต่งตัวแบบโอเคอ่ะแล้วบุคลิกภาพเรามันจะดีขึ้นสมมติว่ามีโอกาสอะไรเงี้ยจริงๆ inbox อ่ะคนส่วนใหญ่ชอบ inbox มาถามเราว่าซื้อเสื้อผ้าที่ไหนอะไรยังไงถ้าแบบทางเหมือน follower ของเราอ่ะตามมาดูก็ติดตามคุณ Bill Prapat ได้เลย
ขอบคุณครับ
เลิศ
ขอบคุณมากๆครับวันนี้แค่นี้ก่อนจริงๆแล้วผมกับพี่กิ๊กนัดกันวันพรุ่งนี้ครับพี่กิ๊กลืม
เดี๋ยวเรามีนัดจะไปกินขนมกันด้วย
ใช่แน่นอนเดี๋ยวไปกินขนมด้วยกันครับวันนี้แค่นี้ครับขอบคุณมากๆเลยพี่กิ๊ก
ได้ ขอบคุณนะ
ขอบคุณฮะขอบคุณฮะ
สนุกมากสนุกมาก
กราบขอบพระคุณฮะไว้เจอกันฮะ
ครับ บ๊ายบาย